สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ ยินดีนำเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับหลายท่านที่มีโชคกันนะครับในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับมีอาจารย์หลายท่านนะครับที่เข้านะครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊นาง สาม ล้านนะครับเข้าตรงๆคือ สิบเก้า และที่แม่นจริง ๆ แม่นจังๆ เข้าทั้งวิ่งนะครับวิ่งให้วิ่ง หนึ่ง และ เก้า คืออาจารย์หนองปือนะครับอาจารย์หนองปือให้เลย สอง หางคือ สิบหก กับ สิบเก้า นะครับเราลงคลิปให้แล้วนะครับ หลายท่านอาจจะได้รับชม หลายท่านอาจจะไม่ได้รับชมนะครับ เราลงให้ประมาณวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับสำหรับอาจารย์หนองปือและเจ๊นาง สาม ล้านนะครับ หลายอาจารย์ที่เข้าอยู่เด้อนะครับผมนะครับนี่ก็คือแนวทางของอาจารย์หนองปือเด้อนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์หนองปือนี่ครับกระดาษใบนี้เลยนะครับที่แอดมินทำคลิปนะครับวันนั้นนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้รับชมคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่คือเจ๊นาง สาม ล้านนะครับให้มาตัวนี้เลยนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับตรงตัวเลยนะครับสำหรับวิสิตใดที่ตามอยู่พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ แล้วก็ปู่แดงนะครับ ปู่แดงให้ตัวกลับนะครับเนกนิมิตเนกความฝันเนกทำพิธีนะครับให้ตัวกลับนะครับพี่น้องอ่ะจะได้ก็เป็นกำลังใจเด้อครับผมนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนะครับว่าได้แท้บอหรือจะได้แบบใดนะครับไปเบิ่งคลิปกันนะครับว่าเพิ่นให้แท้หรือบอจังไดนะครับว่าแม่นว่าเลขออกแล้วเอามาลงนะครับผมไปไปรับชมคลิปครับถ้าได้เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อเดี๋ยวเราตามให้นะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับผม เก้า
จ้าแล้วก็จับคู่มีเจ็ดสามแปดสาม
เจ็ดสามแปดสาม
แล้วถ้ามันมีหนึ่งเก้ากับสี่เก้า
หนึ่งเก้ากับสี่เก้า
จ้ะ
อ่าแป๊บนึงนะครับผม สลับจับคู่นี่ครับเจ้ครับผมสลับจับคู่นี่ถามถามไทเอซี่นะครับ
จ้ะ
จับคู่นี่ได้ทั้งไต่ทั้งเทิงหรือว่าอย่างไรครับ ส่วนมาก
มันมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเขาก็ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างบางเที่ยมันก็เป็นบนบางเที่ยมันก็เป็นล่างแล้วแต่บางเที่ยเขาทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
ครับสลับวิ่งนะครับ เจนั่งมีตัวใดที่เป็นตัวเน้นหนักที่สุดบ่ครับสำหรับแนวทางของเจนั่งสามกับเก้านี่เจนั่งทิมน้ำหนักไปตัวใดเป็นที่สุดครับ
มันทอกันล่ะน้ำหนักนะคนกับสร้างเพราะว่ามันมักทอกันเด้
อืมหักพี่บ่ได้หักน้องบ่ได้ตัวนี้
สามกับเก้าเนี่ยมันทอกันจ้ะแล้วสิเพิ่มสิเพิ่มเลขสามสามตัวให้หางหนึ่งเด้อของเจนางน่ะ
ครับสามตัวหางหนึ่งมีตัวใดเนี่ยครับ
ห้าสี่ศูนย์จ้ะ
ห้าสี่ศูนย์ตัวเดียวหางเดียว แนวทางของเจ๊นางสามล้านอยู่นะครับ เจ๊นางนะครับจะไม่มีแนวทางปล่อยต่องวดนะครับ ถ้าจะได้วิ่งนะครับ ต้องรอประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม หรือถ้าเป็นช่วงช่วงนี้ก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเจ๊ครับเป็นช่วงงวด
ถ้าถ้ามันเลขออกปกติเพิ่นก็สิปล่อยสิบสองนั่นล่ะเพิ่นก็สร้าง
ครับแต่กับวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เท่าไหร่ครับประมาณครับครับอีกนี่สินะครับ
โอ้ประมาณ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้าง งาช้าง และวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายใน เสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชค เสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงิน ถุงทอง ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน สนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง